มาพี่น้อง นี่ เขาเรียกว่าอะไร
ฝรั่ง
ไม่ใช่
ฝรั่งไส้แดง
เขาเรียกชมพู่ ชมพู่ไส้แดง
ใช่เหรอ
นี่พันธุ์ใหม่เนี่ย พันธุ์ใหม่เนี่ย ที่ซื้อมาเนี่ย รสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆ หวานๆ คนใต้เขาเรียกชมพู่
อ๋อ คนใต้เรียกชมพู่
ชมพู่
ชมพู่ก็ต้องอีกแบบหนึ่งหรือเปล่า
อันนี้ก็ชมพู่เหมือนกัน
<laughs>
อันนี้ก็ชมพู่
ภาษาไทย เอ้ย ภาษาใต้ ภาษาใต้วันละคำ อ่ะ
กินชมพู่เนี่ย นี่ จิ้มพริกเกลือ
เดี๋ยวดิ พริกเกลืออร่อยนะ เจ้านี้ อร่อย อร่อย
แป๊ดๆ มันบ้าง
เออ
ชมพู่ไส้แดง แป๊ดกันนี่แหละ รสชาติมันออกเปรี้ยวๆ หวานๆ
ถุงละ 20 บาท
เนี่ย 20 บาท
ได้หลายอยู่เด้พี่น้อง
ก็พริกเกลือสองถุง แม่ค้ามองหน้าเลยครับ แม่ค้าก็อยู่ทำไรวะ
ภาษาอีสานเรียกบักสีดา
บักสีดา
บักสีดา
ภาษากลางก็ว่า
ฝรั่ง
ภาษาใต้ว่าชมพู่ กินชมพู่
เอา ได้ยินเสียงหมานะ
รสชาติอร่อย
โอเค ไว้พ้อกันใหม่เด้อจ้าพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับผม